สระไม่ลึกเลยค่ะ
จริงอ่ะ
ทุกคนเรามาเล่นได้ค่ะ
ลึกไหม ลองได้ไหม
ได้ค่ะ
ไหนว่ายน้ำให้ดูซิว่ายได้เปล่า
เดี๋ยวขอไปใส่แว่นตากันแป๊บ
ได้โอ้ต้มสุกแล้วละมั้งว้ายเปียก เดินแกล้งนะครับ ไปเลย ฮึบฮึบไปเลยเจอคือจับ มาก่อนเฟชชี่ซุปเปอร์แมนชี่โอ้โห สวัสดีค่ะ วันนี้เจอกับใครครับ
เล่นกับเกสแคชเชียร์ค่ะ
เราจะไปที่ไหนกันคะ โอ้ทะเลที่ไหนเอ่ย ที่นี่ค่ะที่นี่คือที่ไหนอะ เราจะไปเกาะเสม็ดกันนะครับ รอบนี้เป็นรอบที่เท่าไหร่ เราเคยมาแล้วใช่ไหมคะ มากับใครบ้าง
2 วันแล้วค่ะ
โอ้นี่หนูมาใครมากับมาม่า มากับคุณปู่มากับคุณย่านี่และพี่ๆของเขานะครับ ตอนนี้เราถึงท่าเรือแล้วใช่ไหมถึงท่าเรือที่ไหนครับ
นี่ค่ะ
โอ้นี่บนเกาะนี่เต็มไปหมดเลยนี่
มีอะไรสำคัญยักษ์
เรือ ตอนนี้น้ำทะเลเป็นไงโอ้ ใสแจ๋วเลยน้ำทะเลสีอะไร ลืมแล้ว
เขียว
สีเขียวเหรอ ทำไมอ่ะ ไม่ใช่สีฟ้าเหรอ
สีฟ้า
โอ้นี่ครับ โอ้ ตอนนี้เราถึงที่ไหนกันแล้วคะ
อยู่นี่ค่ะ
อยู่ที่ไหนคะ <laughs> ตอนนี้เราอยู่กันที่โรงแรมนะทรายแก้วบีชรีสอร์ทนะครับตอนนี้โอ้โหนี่บรรยากาศเป็นไงล่ะสวยไหม น้องเกดครับ เป็นไงคะไหนเกดโอ้โหโอ้ใกล้ขอบเกินไป
มันสระไม่ลึกเลยค่ะ
ฮะ
สระไม่ลึกเลยค่ะ
จริงอ่ะ
ทุกคนเรามาเล่นได้ค่ะ
ลึกไหม ลองได้ไหม
ได้ค่ะ
ไหนว่ายน้ำให้ดูซิว่ายได้เปล่า
เดี๋ยวขอไปใส่แว่นตากันแป๊บ
ได้ไหนดูโอ้โห นี่ไปแล้วครับไปแล้วนะครับโอ้โห ร้อนไหมคะ
มันก็ร้อนนะแต่ว่าไม่มาก
ฮะ
ร้อนนะแต่ว่าไม่มาก
เหรอทำไมโอ้โหน้องเกด
ใช่
โอ้โหต้มสุกแล้วละมั้งว้ายเปียก เดินแกล้งนะครับ นะมาถึงก็ลงสระว่ายน้ำเลยนะสำหรับเด็กๆ นี่นะครับสถานที่พักของเราคืนนี้ นี่บรรยากาศรอบๆโรงแรมนะ ว้าว นี่ มา
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะไปที่ทะเลนะคะ
<laughs> ไปทำอะไรคะ
ไปมุดน้ำมุดน้ำ
ดำน้ำ
ดำน้ำ
<laughs> วันนี้เป็นวันที่2ที่เรามาถึงที่เกาะเสม็ดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ทริปวันนี้โปรแกรมต่อไปของเราก็คือจะไปดำน้ำกับทริปเดิมใช่ไหมครั้งแล้วที่เราไปมาแล้วใช่ไหม กับน้องบึมทัวร์นะ เรานัดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เวลา 11:30 นนัดเรือไว้เดี๋ยวเราเตรียมเสบียงก่อนซื้ออะไรไปบ้างขนมน้ำอัดลม
น้ำอัดลม
ขนม
ขนม
ข้าว
ข้าว
เอาไปตุนไว้เพราะดำน้ำใช้เวลาประมาณ 3-4 ชั่วโมง แล้วมีอะไรอีกครับมีตกหมึกด้วย
ฮะ
ตกหมึกเหมือนเดิมเลยแต่รอบนี้เราบอกไว้ว่าจะขอเบ็ดตกด้วยจะตกเองใช่ไหมคะ
ใช่อยากตกอย่างนี้โอะ
โอ้โห ตอนนี้กำลังเตรียมตัวนะครับเดี๋ยวรอพี่มาครบก่อนนี่ตอนนี้น้องเกดกำลังตุนเสบียงอยู่ทำอะไรอยู่คะ
ขนม
เติมพลังเหรอโอ้กินด้วยได้ไหมคะ กินด้วยได้ไหมคะ ทำไมอ่ะ
อร่อยของอร่อย
อร่อยคนเดียวเลยเหรอ นี่ครับตอนนี้ นี่รอขึ้นรถไป เดินทางขึ้นรถไปแล้วไปเดินรถตองแถวปึ๊บไปไหมไปไหม โอเค คันไหนคันไหนไป ท่าเรือครับ ไปขึ้นเลยนี่
ทุกคนบ๊ายบายบ๊ายบาย
อ่ะตอนนี้เรากำลังออกเรือไอออกรถไปไหนฮะ
ไปที่ท่าเรือ
ครับจำได้ไหมเราจะมีคลื่นลูกระนาดนะตรงนี้
ไปทำอะไรที่ท่าเรือ
พร้อมไหมคะอุ้ย
พร้อม
พร้อมไหม
พร้อมค่ะ
อ๋อเป็นไงคะนั่งสองแถวอีกรอบหนึ่ง ความรู้สึกเป็นไงคะ สุดยอดโอ้โหมาตอนนี้เรากำลังไปไหนคะ
ไปทะเลค่ะ
ลงเรือแล้วค่ะเรือเราลำไหนนู่นนี่ อยู่ไกลๆนู่นนะไปแล้วไปแล้วโอ้โห น้องเกดไม่รอเลยอ่ะ ไปนำทีมไปค่ะตอนนี้เรายังไปที่ไหนคะ
จะนำยังไงล่ะคะถือของ
โอ้โห หอบพลุงพลังลุงตุงนัง
เกือบลม
เอ๊บเอ๊บมา ไปเจอกันอีกแล้วสวัสดีครับชุดเดิมชุดเดิมมา ไปค่ะ แบบนี้ไปน้องเกด โอ้ย sorry sorry ย่าลง ปีที่แล้วก็ชุดนี้เลย เอ้าเหลือใครอ่ะ ไปแล้วนะครับสองคนพ่อลูก ไปแล้วครับ ไปแล้วครับปลาพยูนเกยตื้นนะครับ <laughs> เราเป็นปลาพยูนเกยตื้นนะครับโอ้ ไปตามมามีกลับมา มีลอยอยู่นี่ โอ้ยปลาอยู่ใกล้มากเลยชี่ โอ้โหพี่ชี่ไปแล้วครับพี่ชี่ไปแล้วไปแล้ว นะหลังจากดำน้ำดูปะการังแล้วเป็นไงครับเฟชชี่ เธอโอเคไหม โอเคไหม เป็นไงอาการ ฮะ
หายใจไม่ออก
เค็มไหม เค็มติ๊ตี <laughs> นิดเดียวเลยนะพี่ชี่ได้สัมผัสดูปลาปลาเป็นๆได้ไหม ต้มยำได้ไหม ผัดเผ็ดได้ไหม ทอดกรอบๆอร่อยนะใส่นี่ได้เลยใส่นี่ ต้มยัง
ชอบ
เป็นไง
ท้องไม่เสีย
ทำไมนะ จิ้มซอสมาเดี๋ยวจิ้มให้
เดี๋ยวให้ปลา
เขาจะกินก็กิน
ลูกตาเลย ปลากินลูก
มา
พอแล้วแค่คำเดียวพอ
โอ้โห
พอแล้วพอแล้ว
เก่งกันทั้งคู่เลยตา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 ย
โอ้ เป็นไงฮะ
อร่อยไหม
เยี่ยม very good โอ
เนี่ยเยี่ยมเล ย หาที่ไหนมี
นะมีผลไม้ด้วยนะครับ นี่ โอ้โห
อร่อยไหม
ลอง ชิวมันเป็นไงชิว
โอ้โหคนอร่อยใหญ่อยู่นี่
ก็นี่ไงไม่ใช่
อร่อยไหมเนี่ย
อะไร
จิ้มวาซาบิ
เอาไม่หยุดเลยนะครับ โอ้
แบบ
เป็นไงพี่ยิว สุดยอดนะ
ถ้าพี่เขาตกไม่ได้เราจะได้กินไหมวะ
ไม่ได้กินค่ะ <laughs> กลับมาจากดำน้ำตกหมึกเรียบร้อยตอนนี้กำลังไปทำอะไรคะ
เล่นทะเล
เล่นทะเลต่อ ว้าว ไปเลย <laughs> เอาเช่าเรือก่อน โอ้เดี๋ยวเอาตังล้อมีก่อนตังมาก่อน โอ้พี่ชิวลงไปเลย เฮ้ย
ไม่เกาะ
ไปแล้วเราไปหาเรือมา พายกันดีกว่า
นี่เราเข้าไปแล้ว ไปว่ายน้ำเลยดิ
โอ้ ไปว่ายน้ำมาว่ายทะเลมาว่ายมาเลยว่ายเลยโอเค
นี่ชี้กำลังว่ายอยู่
<laughs> เธอเดินว่ายได้ใช่ไหม
เดินว่าย
เธอเดินว่ายได้
เดินว่าย
ไป นี่เราทำการเช่าบอร์ดนะก็จะ พร้อมขึ้นไปต่อ ฮึบ เอาแล้วนะป้าขึ้นแล้วนะฮึบ ไป เดี๋ยว ไปดันเอาไว้เดี๋ยวติดขึ้น ดันเอาไว้ คือ โอ้ย โอ้ ฮึบฮึบไปลุยเจอขึ้นจัก เดี๋ยว เจอขึ้นไป ไป โดดิดงดิโดดิดง ลงลงลงโทลงลง นะครับเรือของเราขึ้นแรงมาก ขึ้นแรง โอ้ย โอ้บอกอย่าขับแรงเจ็ตสกีอย่าขับแรงเจ็ตสกีอย่าขับแรง โอ้น้ำลึก น้ำลึกอยู่น้ำลึก เป็นไงล่ะครับ ลงโพะลงทงอยู่นั่นแหละ เอาไปแล้วตีขากลับปึ๊บปึ๊บ
ไม่พอยิ่งจะหล่นใส่หน้าชื่ออยู่
โอ้ตีขึ้นไม่ได้
พี่เจียวช่วยด้วย
ปึ๊บ โอ้บรรยากาศดีมากเลยนะครับ
หนูขาไม่ถึง
นะ
ขาไม่ถึง
<laughs> เป็นไงครับความรู้สึกเป็นไงครับ ไปเลยครับพยูนเกยตื้นไปแล้วครับตอนนี้พยูนน้อย หลังจากเล่นเซิร์ฟเสร็จแล้วเราก็มาต่อกันที่สระว่ายน้ำของโรงแรมนี่ฟูนะ
แล้วเราจะเล่นเกมด้วยเราจะเล่นเกมกระโดดน้ำนะคะกติกาก็คือ
ล้างตัวก่อน เกมกระโดดน้ำอะไร
ป๊าป๊าจะบอกท่าให้เรากระโดดน้ำไงสมมุติว่าหนอนได้อย่างนี้ค่ะ
โอ้ยหนอนหนู
อย่างนี้นะคะ
อันนี้ท่านอนเหรอโอ้นี่ท่าอะไรเนี่ยโอ้โห
ถ้าหนอนหรือว่าจะผีเสื้ออะไรก็ได้ค่ะวิดพื้นอะ
โอเคไปปฏิบัติรู้กติกาแล้วปฏิบัติ
ในน้ำ3 ครั้งพอ
ฉันต้องการท่าซูเปอร์แมน มาก่อนเฟรชชี่ซูเปอร์แมนชี่โอ้โห ท่าซูเปอร์แมนเกตโอ้ โห สุดยอด